มีหลาย ๆ ท่านบอกว่า
ว่า
จะขอส่วนแบ่งจากน้องแอมบ้าง
โอ้โห
คนอะไรก็ไม่รู้สวยก็สวยร้องเพลงก็เพราะใช่ไหมครับ น้องแอมร้องเพลงเพราะส่งเสียงดัง ๆ หน่อยเร็ว
FC ก็เยอะด้วย
โอ้โหลูกเนี่ย ลุงอยากจะให้
ยังไง
หลานทีมกับลุงเนี่ยส่วนเศษ1/2ของลูกนะวันเนี้ย
แบ่งเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะอันนี้ FC เขาตั้งใจ
เพราะว่าก็ต้องไปช่วยเหลือกระเทยซอย11 สุขุมวิท
อุ้ยตายแล้วอันนี้ FC เขาตั้งใจมาให้น้องแอมนะคะ
อ๋อ
รามสอง
บางนาแห่งนี้นะครับแล้วก็มีหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านบอกว่า
ว่า
จะขอส่วนแบ่งจากน้องแอมบ้าง
โอ้โห
คนอะไรก็ไม่รู้สวยก็สวยร้องเพลงก็เพราะใช่ไหมครับ น้องแอมร้องเพลงเพราะส่งเสียงดัง ๆ หน่อยเร็ว
FC ก็เยอะด้วย
โอ้โหลูกเนี่ย ลุงอยากจะให้
ยังไง
หลานทีมกับลุงเนี่ยส่วนเศษ1/2ของลูกนะวันเนี้ย
แบ่งเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะอันนี้ FC เขาตั้งใจ
เพราะว่าก็ต้องไปช่วยเหลือกระเทยซอย11 สุขุมวิท
อุ้ยตายแล้วอันนี้ FC เขาตั้งใจมาให้น้องแอมนะคะ
อ๋อ
รามสอง
บางนาแห่งนี้
สวัสดีค่ะ ภาพที่สุดประทับใจแล้วก็น่าตื่นเต้นมากๆแม่ๆเอ้ยพวงมาลัยล้นหลามนะคะพิธีกรชมไม่หยุดปากเลยนะคะ เห็นแล้วชื่นใจนี่คือนะคะ ดาวจรัสแสงของเราสาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน ไปที่ไหนก็อบอุ่นนะคะ บรรยากาศบนเวที ดูไปยิ้มไปแล้วมีความสุข ดังใหญ่แล้วลูกสาวนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแม่แม่ FC แฟนคลับ มาลัยน้ำใจล้นหลามนะคะ โอ้ยนะ ลูกสาวคนเก่งน้องแอมชลธิชา สาวน้อยแห่งชานุมาน คุณย่านี่จะพูดอยู่ตลอดนะคะว่าเวลาอยู่ข้างล่างกับเวลาขึ้นเวทีอ่ะมันคนละคนนะคะแม่ๆเวลาอยู่ข้างล่างธรรมดาธรรมดานะคะ ก็เป็นสาวน้อยบ้านๆใสๆน่ารักนะคะพูดจาน่ารักเหมือนคลิปที่คุณย่าลงไปนะคะ ที่ไลฟ์สดนะคะของคุณครูนะคะเนาะน่ารักนะคะแม่ๆ พูดจาคุยกันเองน่ารักวันนี้ไปออกรายการหลายที่มากนะคะ นี่ก็ที่บางนานะคะ พระราม2นะคะเนาะโอ้ยน่าตื่นเต้นมากๆเลยตื่นเต้นกับ สาวน้อยคนเก่งของเรานะคะ ขอให้หนูเฮงๆปังๆเรื่อยๆตลอด
ท่านบอกว่า
ว่า
จะขอส่วนแบ่งจากน้องแอมบ้าง
โอ้โห
คนอะไรก็ไม่รู้สวยก็สวยร้องเพลงก็เพราะใช่ไหมครับ น้องแอมร้องเพลงเพราะส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว
FC ก็เยอะด้วยนะคะ
โอ้โหลูกเนี่ย
ขอบคุณแม่เล็กนะคะที่บรรยากาศมา
ลุงอยากจะให้
ยังไง
ให้
หลานทีมกับลุงเนี่ยส่วนเศษหนึ่งส่วนสองของลูกนะวันเนี้ย
แบ่งเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนาะอันนี้ FC เขาตั้งใจ
เพราะว่าก็ต้องมาช่วยเหลือกระเทยซอย11 สุขุมวิท
อุ้ยตายแล้ว อันนี้ FC เขาตั้งใจมาให้น้องแอมนะคะ
อ๋อ
นะคะ
เว็บที่สมัคร